ไม่ถูกจริงไม่ดีจริงเราไม่กล้าขายแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นไททันกระบะดีเซล เครื่อง common rail ปี 2013 แท้ๆนะครับ ย้ำว่าเป็นจดทะเบียนปี 2013 เป็นรถที่สภาพสวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ รับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ พื้นฐานรถที่ดีสภาพสวยและเดิมจริง ๆ ตกแต่งมานิดหน่อยนะครับ คือการจัดทรงลงล้อนะครับ ไม่มีการแต่งเครื่องใด ๆ ทั้งสิ้น ระบบเครื่องยนต์ดีมากเกียร์ดีมาก ช่วงล่างไม่มีผุน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ ภายในใหม่สะอาดเหมือนป้ายแดงแอร์เย็น คันนี้ปี 2013 Minor Change แล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังดำด้ายสีแดงนะครับ สวยงามจริง ๆ พร้อมใช้จริง ๆ พร้อมลุยจริง ๆ กับงบประมาณที่ต่ำมากๆนะครับ รถปี 2013 นี่เราขายกันแค่ 185,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 185,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว ใครสนใจโทรมาได้เลย 0617898456 กล้วยโฮมคาร์การันตีรถยนต์ทุกคัน สภาพสวยจริง ๆ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม คัดสภาพสวยจริง ๆ นะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมแน่นอนนะครับ เรารับประกันทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่าง บอดี้โครงสร้างทั้งหมด รับประกันเหมือนรถใหม่จริง ๆ นะครับ คุณภาพต้องดีจริง ๆ ถึงเอามาขายกันนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย 0617898456 สดได้ผ่อนได้